แล้วให้ประกอบขึ้นมาเออล้างคาบิวยังไงล้างอะไรเพราะฉะนั้น เวลาเรามีมอเตอร์ไซค์ล้างคาบิวล้างอะไรไม่จำเป็นที่ต้องไปร้านเราล้างเองได้เลย
เต ไอ้กลุ่มไงเปลี่ยน
ถ่ายน้ำมันโคงถ่ายน้ำมันเครื่องอะไร
กลุ่มไงเปลี่ยนแค่หัวเทียนยังทำไม่เป็นเลย
เบียร์เป็นชิ้นสมัยเป็นชิ้นเลย
เต้เต้เต้
เพราะฉะนั้นนี่นี่เนี่ยนี่แหละที่ที่ที่เรากำลังพูดถึงว่าเนี่ยมันเป็นการศึกษาแบบเอาตัวรอด คือคือคนที่รอดก็คือ หนึ่งคนที่มีตังค์ เอ่อเมื่อ
โอกาสดีกว่าพ่อแม่ส่งได้ง่ายกว่า
อ่ะ วันก่อนวันก่อนไปประชุมอยู่สวนป่า
อืม
เอ่อ อนุบาลห้องพิเศษภาษาอังกฤษเขาจัดค่ายภาษาอังกฤษเข้าไปมีครูนู่นนี่นั่นไอเราก็เลยนึกถึงว่าเอ๊ะแล้วคนมันไม่มีโอกาส ใช่ไหมเพราะนั้นมันมีคนโอกาสแค่หยิบมือเดียวแค่นั้นเองคนไม่มีโอกาสเหมือนที่รุ่งพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยไอ้นั่นอีกเยอะแยะมากมายแต่ถามว่าคนกลุ่มนี้ มีมือใครที่สาวเข้าไปถึงบ้างเอื้อมไปถึงบ้าง อันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะ
แล้วแล้วแล้วระบบบ้านเราสอนเด็กให้จำ
อืม
สมัยเราเด็กเราผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
จำมือสัน
จำมือสัน
จำมือสันจำมือสัน
จำมือกี่สั้นกี่เธออย่างนั้น
จำมือเองสัน
ไหนก็ชูห้อง
จำมือกี่สั้น
บ่ห้องเธอเขาอันใจเดิม
เออ
นี่คือเป็นเป็นวัฒนธรรมเขาเรียกอะไรเป็นประเพณีวัฒนธรรมเขมรเราที่ที่เราสอนกันมา
ความไม่กล้า
ฟัง ก็ห้ามห้ามหายายห้ามหายาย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 ซีเออยายซีมันจะบ้า
อืม
คือความที่เราความที่เรา
มันมันแบบนี้ มันเป็นมันเป็นวิถีวิถีการสอนลูก สอนลูกแบบห้ามอ่ะเฮ้ยไอ้ไม่เธอนี่นะเอ้ยไอ้ไม่เธอนู่นนะเอ้ยไม่เธอ
แต่ขโมยขโมยตะกอนเหรอ
เอ้ยมันนี่มันมันติดไงมันติดแต่ ไอ้ไอ้เคยสังเกตปรังไง ปรังไปซ้อนก้นไปมันจะซ้อนกับล่างพี่เอ้ยจำทุยมือไม่นานนี่ก็
อืม
เธอตัวไหน
นะ ติ้งเรื่องตุ๊บหมด
แต่
ไอ้สังเกตเลยนะแต่พอยังโอ้กระไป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 ไปไปไปตีแบบนี่ไปเกิดแบบนี้เพราะฉะนั้น
เดี๋ยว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 
วิธีการสอนเด็กมันทำให้เด็กซึมซับไง เด็กซึมซับแล้วก็เกิดความ
นี่พอพอเราคุยเรื่องนี้เสร็จเนี่ย เราก็จะเขาก็จะบอกว่าเราเป็นแค่พวกพวกคนแก่ที่ชอบบ่น ชอบอ่าทีนี้ในในทางในทางที่มันจะทำให้สังคมรอดได้ถ้าเราไม่บ่น
เราว่า เออ
แล้วใครมันจะบ่นล่ะ
เออ
ถูกไหม
มันต้องมีคนบ่น
อ่า
ถ้าไม่มีคนบ่นมันก็ไปตามกันไปเรื่อยไปเรื่อย
อ่า ไม่ไม่ใช่ว่าราชการตั้งด้วยงบประมาณหารด้วยกิจกรรม
อ่า อ่า
มันจะได้ประโยชน์อะไร
อ่า
เหมือนเหมือนเมื่อเช้าเขาคุยหลายเรื่องที่ที่เรื่องเศรษฐกิจผมทำมาตั้งแต่ปีสามสองนะพี่
อืม
ณวันนี้ผมหวังว่ามันจะก้าวหน้ายังซ้ำรอยกับที่ผมทำอยู่เลย
ได้ตัวตีแต่
ยังเหมือนเดิม
โอ้ย
ไอ้ สังเกตดูนะ งานพัฒนาทุกอย่างเนี่ย มันจะย้อนกลับไป
เออ
ย้อนกลับไปสู่
เหมือนเหมือนพูดเมื่อเช้าเหมือนลอกงานที่ผมทำเมื่อสามสิบกว่าปีอะ
สู่อันเก่า อ่า สู่อันเก่านะ อ่าเหมือน อ่ารองธานีพูดถึงเออผมกินข้าวสองมื้อนะมื้อเย็นผมไม่กิน
เออ ไอเทอร์บูแดงเฮ้ย
พระพุทธเจ้าท่านสอนมาสองพันกว่าปีแล้ว
อืม
ถูกหรือเปล่าไอ้นี่พอมาถึงปัจจุบันโอ้นี่คือ ไอ เอฟ
เออ
การกินอาหารดูแลสุขภาพแบบ ไอ เอฟ